คือ ฉันไม่เข้าใจอ่ะลุงช่วยแปลให้ฉันหน่อย
ขอที่ยอมลูก
ผมฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
อะไร
ยังไงยังไง หญิงน้อยหญิงน้อย
หญิงน้อย
ทำไมอ่ะ
ยังไง
อ๋อ หญิงน้อยเดินผ่านไปทางโน้นแล้ว
อ๋อ
ไอ้เรื่องฟังไม่รู้สองรอบ
แล้ว พี่ชายใหญ่ มองเห็นหญิงน้อยเดินเดินตามไป คือฉันโดนหลอกเหรอ
โดนหลอกเลยเขาไปแล้ว
เออ ไม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันถามหน่อยสิ หญิงน้อยอ่ะ สวยไหม
เอ๊ะ สวยไหมลูกสวยไหมลูก
น้อยน้อย
น้อย สวยสวยหญิงน้อยสวยอย่าอึ้งอย่า
สวย อืมแล้ว ถ้าหากว่า หญิงน้อยกับฉันชายเล็ก แต่งงานกันน่ะเหมาะกันไหม ได้
โอ้มองบนมองบน
เหมาะไหม
เหมาะเหมาะ เหมาะจะตายชายเล็กกับหญิงน้อยเหมาะกันจะตายไป เหมาะลูกเหมาะเหมาะอะไรเหมาะเหมาะอย่างไรก็เหมาะ
โอ้ โอ้
ไปว่าพอ
ฮะ
ไปว่าพอ
โอ้น้อยใจด้วยพี่น้อยใจ
ไม่ คือฉันอยากรู้
ลูก น้อยใจลูก
ฉันหญิงน้อยอ่ะ เหมาะกันไหม
เหมาะ
เหมาะไหม
เหมาะ
เหมาะเหรอ ขอบใจนะ ฉันไปก่อนนะวันหน้าเจอกัน
เล็กเราไปเที่ยวบ้างนะ ไปแล้ว
มาแล้ว อะไรอ่ะ
เขาไปแล้วเขาไปหาผู้หญิงเขาแล้ว
รักหญิงน้อย
ไปเอ้ยดูแต่ละคนสิลูกชายใหญ่ชายเล็กต่างมีฐานะกันทั้งนั้นและเราจะไปเทียบอะไรกับเขาได้ปล่อยเขาไปเถอะ
โอ้
ไม่เอาไม่ไปนะ จะไปหาหญิงน้อย ไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่เอาไม่ต้องอยู่บ้านนี่แน่ อยู่บ้านนี่
โอ้น้อยใจ น้อยใจ
เอ้ย เบนลุกลูกเบน เบนลุก
โอ้น่าสงสาร
เอ้ย
น่าสงสารจริงๆน่าสงสารไอ้คนแปลไป
น่าสงสารได้ใบเหรอ
มันจะตายหาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไป
มึงนี่ไป
โอ้โหแล้วมาหลับตั้งนานไม่ข้ามหลับ
ไม่ได้หญิงน้อย อยากไปเหรอ เอางี้ถ้าอยากไปไปเลย เออ ไปเลย
ไป
เฮ้ยแต่เขาว่านะดอกไม้กับผู้หญิงเนี่ยเป็นของคู่กันลูก เอาดอกไม้ไปบอกรักหนุ่มน้อย ดอกไม้ เออไปหญิงน้อย เออ
เออแล้วดูแลตัวเองด้วยนะไป
ไปเลยปล่อยไปเลย
มาดู
ปล่อย